แชร์ให้หนูด้วยนะคะ
นี่ คุณออยก็อยู่กับคุณนกมาตั้งแต่สมัยที่แบบว่า แบบบอก เออ
ขอโทษค่ะท่านขอโทษครับ มือดีพี่
คุณนก อันนี้คุณแม็กซ์สุริยา นี่คุณตัดให้ตั้งแต่ปีแรกแต่ว่าคุณแม็กซ์
เต็มตัวครับเต็มตัวครับผม
คุณเทว
นี่เด็กผู้สอนท่าให้
นี่ทำไมสวยจัง ถ่ายแล้วบอกพี่นะนี่คนนี้ล้อหล่อ หล่อมากเลยคนนี้น่ะ
ตีลังกาออกมาเลย
อย่าหันหลังด้วย
มันเงา
คิดว่าขิวอะไร เอ็น
เออไม่
น้อยๆยืนแบบไม่ต้องอะไรท่าเยอะแบบน้อยๆ นิ่งๆเท่ๆหล่อๆแบบนั้นพอใช่
สวัสดีนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะทุกท่าน
ว่า ก็เป็น ไม่ใช่
สุดมันเหลืองไม่ได้นาน
ครับให้สมหวังครับ
มันเหลือง
ถ้าไม่เลือก
อันนี้ของนะคะ
อะไรเอฟเอาเอฟ
สวัสดีทั้ง 1,100 ท่านนะคะ โอป้าอายุ18ค่ะ
เอาไปเคี้ยวบอกว่า
อะไร
เอาเบิ่ง
เอาไปน้ำเงินเลยบ่
เอาไปน้ำเงินมันจะ
นี่
มันเหลี่ยม
เห็นนี่งาม
มันเหลี่ยมพอเลย เอาลองปีไฟดู
เดี๋ยวลองปิดไฟเบิ่งกันเด็ก
ไม่มี
นาไม่ใช่ว่าแหล่
แทงเข่าเนี่ย ขาเลยมาเลย สลาครับตัวด้วยครับ เอาโตนะ โอเคอย่างนั้นแหละ
น้องไอยังไม่ถ่ายนะคะ ว่า ได้ปะ
ได้
ได้แล้ว
ไม่ได้
เพิ่มไม่มันค่ะเพิ่มอะไรวะเพิ่มแสง
เพิ่มแชร์เลย
เออ
ก็เป็นอะไร เยี่ยม เอาเยี่ยมขึ้นบอก
อืม
เยี่ยมขึ้น
เออเออเออนี่นี่นี่ เงาทีนี้ ไม่เป็นไรมันตัดได้อยู่เพราะว่า เสื้อมันเด่น
บอกกัน
ไอเธอมามองอัน
มาลอง
สองสาม สวัสดีทั้ง1,200 คนนะคะพ่อจ๋ากำลังถ่ายวิดีโอนะคะทุกคน ไม่ยาวเลย เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ไปหลายๆคราว ว่ามันเกี่ยงเลย ได้เอฟตาม
ค่ะ ยาวไปเลยเรื่อยๆเลย ไม่ต้องรีบ ไปอีกไปอีก นี่ค่ะ